หนุ่มกรรชัยพร้อมด้วยชมพู่อารยายกเค้กเซอร์ไพรส์วันเกิดให้กับแอฟทักษอรย้อนหลังคำอวยพรทำเฮลั่นเลยทีเดียวนางเอกสาวแอฟทักษอรหลังจากผ่านพ้นวันเกิดไปหมาดๆเมื่อ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาต้องบอกว่าในปีนี้เธอคือสาวฮอตจริงๆแถมโลกสดใสมากขึ้นกว่าทุกปีที่ผ่านมาหรือเปล่าเพราะมีดอกไม้สีชมพูอยู่ในหัวใจแน่ๆจากการลงภาพอวยพรวันเกิดจากพระเอกรุ่นน้องนนกุลชานนท์ที่ถูกจับตาถึงความสัมพันธ์มาโดยตลอดและก็ดูเหมือนว่าจะชัดขึ้นทุกทีและนอกจากนี้แอฟยังได้รับช่อดอกไม้สุดหวานจากทิมพิธาอีกด้วยเรียกว่าคือฮาสุดๆเข้าไปอีกเป็นอีกหนึ่งคนที่หลายคนแอบลุ้นแอบเชียร์แอบจิ้นอยู่เหมือนกันเพราะต่างคนต่างอยู่ในสถานะโสดด้วยกันทั้งคู่และล่าสุดระหว่างที่แอฟทักษอรกำลังถ่ายทำรายการสามแซ่บพิธีกรร่วมอย่างหนุ่มกรรชัยและชมพู่อารยาได้ยกเค้กมาเซอร์ไพรส์วันเกิดย้อนหลังโดยใน ไอ จี ได้ลงคลิปน่ารักพร้อมกับแคปชั่นว่า Happy Birthday แม่แอฟค่ะคำอวยพรสำหรับคนมีความรักซึ่งพี่หนุ่มกรรชัยพี่ชายสุดที่รักได้อวยพรแอฟไว้อย่างน่ารักว่ามีความสุขมากๆแม่แอฟครับขอให้รักครั้งใหม่สดใสประโยคเดียวทำเสียงกรี๊ดกันสนั่นสตูไปเลยทางด้านแม่ชมพู่ก็อวยพรตอกย้ำว่าแม่แอฟกำลังมีความรักช่ำๆเลยนะแม่และเมื่อให้แอฟทักษอรอธิษฐานไม่ต้องอธิษฐานแล้วพ่อเขาอวยพรแล้วเสียงกรี๊ดดังมากกว่าเดิมเข้าไปอีกแน่ชัดเลยว่าแอฟโลกสดใสเป็นสีชมพู